พวกเราเป็นชาวพุทธ บริสุทธิ์ด้วยการทำดี พวกเราเป็นประชาชีจะเป็นคนดีของกษัตริย์ไทย พวกเราเป็นชาวพุทธ
เรื่องของการแก้ไขนี้ มันก็เหมือนกับเรื่องของการพัฒนา การพัฒนานี่คือการแก้ไข เราจะพัฒนาอย่างไร จะแก้ไขอย่างไร หลักที่เราจะต้องไปพัฒนาแก้ไข อันดับแรกก็แก้ไขตน แก้ไขตน แล้วก็ไปแก้ไขคน แล้วก็ไปแก้ไขงาน ถ้าเราแก้ไขสามระบบนี่เป็นไปตามกฎตามเกณฑ์แล้วก็ งานทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ ต้องตั้งใจแก้ไขไว้ ต้องตั้งใจ ทำสิ่งที่ดีไว้ แน่นอน เราแก้ไขอยู่ก็เถอะ แต่มันก็ต้องมีฝ่ายดูเรา เราจะแก้ไขยังไงแต่ถ้าเขาไม่ชอบใจยังไงเขาก็ต้องว่า ตรงนี้ ฝ่ายแก้ไขก็ต้องมีคุณธรรม มีคุณธรรม เรียกว่าคุณธรรมประจำตัว ที่เรียกว่า แก้ไขตัวเอง อาตมาก็อัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นธรรมะที่แก้ไขตัวเองได้ พระบรมราโชวาทสี่ การรักษาความสัตย์ความจริงใจ การแก้ไขหนึ่งต้องเอาธรรมะเข้ามาก็ด้วยความขยัน ถ้าไม่ขยันแก้ไขไม่ได้ เนี่ยแก้ไขตัวเองด้วยความขยัน สอง แก้ไขตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ เอาซื่อสัตย์ไปใช้ แก้ไขตัวเอง สามแก้ไขตัวเองด้วยความอดทน อดทนใครจะว่ายังไงเราอดทน แล้วประการที่สี่แก้ไขตัวเองด้วยความเสียสละ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสว่าสละประโยชน์ส่วนน้อยของตน เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ของบ้านเมือง ถ้าเราแก้ไขที่ตัวเองได้คุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ เราจะแก้ไขสิ่งอื่นๆได้หมด เอาแก้ไขตนแล้วก็แก้ไขคน แก้ไขคนเราจะอะไรไปแก้ไข ธรรมะของพระพุทธเจ้า มีเยอะ แต่หลักที่จะไปแก้ไขคนก็คือสังคหวัตถุ สังคหวัตถุเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ตลอด หนึ่งก็คือการให้ แก้ไขด้วยการให้ เช่นอย่างแก้ไขน้ำท่วม ด้วยการให้ ด้วยความเป็นธรรมด้วยความยุติธรรม แก้ไขได้เนี่ยไปแก้ไขคน ด้วยการให้ สองแก้ไขด้วยคำพูด ที่ท่านใช้คำว่าปิยวาจา ปิยวาจาเนี่ยก็คือพูดวาจาที่ไพเราะ นี่ในฝ่ายตน ปิยวาจาที่จะพูดกับบรรดาท่านทั้งหลาย หรือคนทั้งหลาย ที่เขาพูดโจมตี เราก็ใช้ปิยวาจาตัวเนี้ยยกย่อง ที่ท่านพูดมาน่ะดีแล้วจะรับไปพิจารณาจะรับไปดำเนินการ ขอบคุณที่ให้ดวงตา ตรงนี้ มี เรื่องที่จะกล่าวสั้นๆว่าคนที่เขาว่าเราเนี่ย มันเหมือนกับเขาชี้โทษ บอกโทษ ในหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาท่านบอกว่าการชี้โทษเหมือนกับชี้สมบัติ ให้มองอย่างนั้น ใครว่าอะไรเราน่ะ เหมือนกับเขาชี้โทษ เราก็มองกลับไปปุ๊บ ว่าชี้โทษเนี่ยก็คือชี้สมบัติ แหมข้อนี้ ถ้าใครนำไปปฏิบัติได้แล้วก็ทำงานประสบความสำเร็จหมด ให้มองเห็นที่เขาชี้โทษมาแล้วก็ชี้สมบัติให้เรา เราจะได้ไปดำเนินการ ขอบคุณที่บอกสมบัติให้ นี่ลักษณะของ ปิยวาจา อัตถจริยาก็ทำประโยชน์ ให้กับบ้านเมืองให้กับสังคม เป้าหมายก็คือแก้ไขให้ คนมีความสุข นั่นคือสุดยอด แล้วก็อัตถจริยาก็แสดงตนทำตนเสมอ เข้ากับคนได้ทุกสังคม นี่ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ท่านจึงมีคำของนักปราชญ์ว่า ยึดประชาชนได้ เป็นใหญ่ได้ ครองใจประชาชนได้ เป็นนายกรัฐมนตรีได้ ครองใจนายกรัฐมนตรีได้ เป็นรัฐมนตรีได้ เป็นโฆษกประจำสำนักนายกได้ต้องครองใจนายกนะ นี่ก็คือธรรมะเป็นเครื่องครองใจ ต้องครองใจตนครองใจคนแล้วก็ครองงาน งานอย่าทิ้ง งานทุกอย่างต้องทำให้เป็นระบบแก้ไขทุกอย่างให้เป็นระบบ คนที่แก้ไขน่ะอาตมามีความรู้สึกว่า เขามองรู้ ใครพูดโจมตีเขาก็ฟังออก แต่ว่าคนที่ได้รับฟังน่าจะทนได้แค่ไหน ถ้าทนได้ก็สุดยอด ทนได้ก็คือเท่ากับ แก้ไข ไม่แก้แค้น แก้ไขเหมือนกับว่าเรามีเมตตา ลักษณะเมตตาเนี่ย ทำงานด้วยมีเมตตาเป็นที่ตั้ง ที่ในพรพระร่วงข้อที่สี่อะระหังเมตตา มีเมตตาเป็นที่ตั้ง เมตตาเหมือนกับน้ำ ดับไฟได้ ฝ่ายหนึ่งร้อนมา เราเอาน้ำดับ ร้อนเหมือนกับไฟ เอาน้ำดับไฟได้ มันก็เย็น ถ้าฝ่ายหนึ่งร้อนมา เราเอาน้ำมันไปสาดใส่ นั่นเท่ากับแก้แค้น ไม่ประสบความสำเร็จ ไฟก็ยิ่งลุกใหญ่ แต่ถ้า ร้อนมา เอาเมตตาให้ เมตตาเหมือนกับน้ำ เท่ากับดับไฟได้ เพราะฉะนั้น คำว่าแก้ไข ไม่แก้แค้นตรงนี้ ก็คือไม่ผูกโกรธ ไม่จองเวรไม่เอาเวรนั่นเอง ถ้าตามหลัก พระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในพระไตรปิฎก ควรที่จะอัญเชิญมากล่าวในที่นี้ เข้ากับคำว่าแก้ไขไม่แก้แค้น ในคำที่ว่า อักโกเทนะ ชิเนโกทัง อสาทุง สาธุนาชิเน ชิเนกัตริยัง ทาเนนะ สัจเจนะ อลิกะวาทินัง แปลความว่า ชนะ ความโกรธ ด้วยความไม่โกรธ เนี่ยคือให้อภัย ไม่โกรธ เรียกว่าแก้ไข ชนะ ความไม่ดี ด้วยความดี เนี่ยคือแก้ไข ชนะ ความตนี ด้วยการให้ เนี่ยคือแก้ไข ถึงเวลาจะออกโอ้โหให้นี่มันเป็น คุณธรรมอย่างยอดเยี่ยม พอให้แล้วก็เป็นที่รัก ทัตมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับ